ลุคนี้ขัดใจคุณยาย ล่าสุดน้องปีใหม่ตัดผมสั้นต้อนรับซัมเมอร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทดาราที่ใครหลายคนชื่นชอบ อย่างน้องปีใหม่ที่ยิ่งโตยิ่งน่ารัก ล่าสุดแม่แอฟจัดให้กับลุคใหม่ผมสั้น ทาเล็บเจลชิคๆ ไปตีเทนนิสสวยๆ ถูกใจพี่ๆที่สุด ยิ่งโตยิ่งน่ารัก ลูกสาวคนเดียวของนางเอกสาวแอฟทักษอรสำหรับน้องปีใหม่ที่ตอนนี้อายุ 8 ขวบแล้ว ความสามารถเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นบัลเล่ต์การแสดง หรือทางด้านการร้องเพลง สาวน้อยคนนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดี จนแม่แอฟต้องขอฝึกวิชากับลูกสาวเลยทีเดียว ล่าสุดแม่แอฟจัดให้กับลุคใหม่ของน้องปีใหม่ รับซัมเมอร์ลมร้อนด้วยการตัดผมบ๊อบสั้นทรงฮิต เท่านั้นยังไม่พอแม่แอฟยังจัดเต็มกับการอนุญาตให้ลูกสาวทาเล็บเจลเป็นลายการ์ตูนสุดน่ารัก ตามเทรนด์ของสาวๆมาแรงในปีนี้ เรียกว่าสวยน่ารักถูกใจพี่ๆแฟนคลับมากๆ และลุคนี้น้องปีใหม่ขอออกไปเฉิดฉายด้วยการโชว์หัวลูกเทนนิส อย่างเท่ เป็นอีกหนึ่งลูกสาวคนดังที่น่าจับตามองมากๆเลย และก่อนหน้านี้เป็นคลิปจากคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ที่หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เมื่อน้องปีใหม่หลานสาวสุดที่รัก กับอดีตภรรยาแอฟทักษอรที่วันนี้มีโอกาสได้มารับประทานข้าวกับคุณปู่ อาภูหวา อามิน และน้องโคโม บรรยากาศบอกเลยว่าเป็นไปอย่างเฮฮามากๆ เพราะน้องปีใหม่มา entertain ทุกคนจริงๆ ทั้งร้องทั้งเต้น เห็นแล้วยิ้มแก้มปริเลยจริงๆ และคุณปู่ไพวงษ์ได้เขียนบรรยายไว้อย่างน่ารักว่า มาทานข้าวเย็นมาป้อนข้าว น้องมา entertain มาเล่นกับอาผาอามิน อากิ่ง Good night แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วปู่ก็นั่งรอจะเจอกันใหม่ในคราวหน้า See you again สองนางสิงห์น้อยแห่งโบนันซ่า และท้ายคลิปพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วยิ่งน่าเอ็นดูเข้าไปอีกหลายเท่าตัวเลย เพราะน้องปีใหม่ กระโดดกอดอาภูผาด้วยความคิดถึง และน้องโคโมยืนส่งพี่สาวตะโกนเรียกพี่ปีอยู่ตลอด ด้วยรักและผูกพันนั่นเอง